สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
ข่าวร้อนจากลอนดอน แพ็ตเนวิ่น เตือนเชลซี ขายมาดูเอเก้คือความผิดพลาดใหญ่หลวง ด้านดาเรนเบนท์แนะสิงห์บลูคว้าพิคฟอร์ดเฝ้าเสาแทนทันที ไปติดตามเรื่องทั้งหมดในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blue Insight ช่องข่าวฟุตบอลที่ไม่เคยพลาดดราม่าของสโมสรเชลซี ฤดูกาลใหม่เพิ่งผ่านไป 7 เกม ทีมสิงห์บลูของเรากำลังลุ้นท็อป 4 แบบลุ้นๆ แต่ดราม่าซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันยังค้างคาใจแฟนๆ เยอะเลย โดยเฉพาะการขายโนนี่มาดูเอเก้ปีกตัวจี๊ดไปให้อาร์เซนอลแบบไม่ไยดี คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าการขายมาดูเอเก้ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์จะกลายเป็นดีลที่เชลซีต้องกัดลิ้นปลายฤดูกาลนี้ วันนี้เรามีมุมมองจากแพ็ตเนวิ่น อดีตปีกเชลซีตัวพ่อ ที่ออกมาพูดแบบแสบๆว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ไปดูกันเลยครับ ว่าทำไมเนวินถึงกังวลขนาดนี้ และเปรียบเทียบกับการ์นาโชที่เพิ่งดึงมาใหม่ มันจะคุ้มหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูความคิดเห็นของอดีตนักเตะเชลซี และรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยครับ ก่อนอื่นเรามาย้อนดูซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ เชลซีภายใต้การบริหารของท็อดโบลี่ยังคงสไตล์ซื้อขายแบบหมุนติ้วเหมือนเดิม ออกไปเยอะเข้ามาเพียบ แต่ดีลที่ฮือฮาที่สุด คือการปล่อยโนนี่มาดูเอเก้นักเตะวัย 23 ปี ไปให้คู่แข่งอย่างอาร์เซนอลด้วยค่าตัวเริ่มต้น 48.5 ล้านปอนด์บวก add-on อีกนิดหน่อย จนรวมเกือบ 50 ล้านปอนด์มาดูเอเก้ที่เคยเป็นดาวรุ่งของเชลซี แต่ฟอร์มไม่ค่อยต่อเนื่อง เลยถูกมองว่าเป็นการตัดสินใจฉลาดในตอนนั้น แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้มาดูเอเก้ไประเบิดฟอร์มกับปืนใหญ่ซะแล้ว ส่วนเชลซีล่ะ พวกเขาดึงอเลฮันโดร กานาโชจากแมนยูไนเต็ดมาด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ สัญญายาวถึง 2032 เลยทีเดียว และยังเซ็นเจมี่ กิตเทนส์จากดอร์ทมุนด์มาอีกตัว 48.5 ล้านปอนด์ บวก add-on 3.5 ล้านปอนด์ สัญญาถึง 2032 เช่นกัน มันดูเหมือนแผนอัปเกรดปีกชัดเจน แต่แพ็ตเนวิ่น อดีตปีกเชลซีในยุค 80 ถึง 90 ที่เคยยิงให้ทีมไป 14 ประตูจาก 200 นัด ออกมาบอกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะ เนวินพูดในพอดแคสต์ที่ฟุตบอลลอนดอนนำมาอ้างอิงไว้ว่า เป็นคำถามที่ดีเลยนะ ว่าเชลซีจะเสียใจที่ขายมาดูเอเก้หรือเปล่า ปกติผมจะตอบว่าไม่ เพราะเชลซีขายนักเตะไปเยอะมาก จนลืมไปแล้วว่าพวกเขาย้ายไปไหน แต่ครั้งนี้อาจจะใช่ เขายังบอกต่อว่า ผมต้องบอกว่าผมรู้สึกแปลกใจมาก ตอนที่พวกเขาปล่อยเข้าไป และการดึงการนาโชเข้ามา ผมยังไม่แน่ใจเลย ไม่แน่ใจจริงๆ โอ้โห เนวินไม่ใช่คนเดียวหรอกครับ แฟนๆบนโซเชียลก็เริ่มโพสต์เปรียบเทียบแล้ว เนวินยังย้ำหนักๆว่า ระหว่างการนาโช กิตเทนส์ และมาดูเอเก้ ถ้าให้เลือกหนึ่งใน3คนนี้ลงเล่นทุกสัปดาห์ตอนนี้ ผมคงเลือกมาดูเอเก้ ผมไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว มันชวนคิดจริงๆครับ การขายมาดูเอเก้เพื่อเอาเงินมาซื้อกานาโชกับกิตเทนส์ มันจะเป็น win-win หรือกลายเป็น lose-lose สำหรับเชลซี โดยเฉพาะอย่างอาร์เซนอลกำลังลุ้นแชมป์และมาดูเอเก้กลายเป็นตัวหลักไปแล้ว เนวินที่เคยผ่านสมรภูมิเชลซีมามากมาย มองว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันเสี่ยงเกินไป โดยเฉพาะในฤดูกาลที่ทีมกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ผิดอย่างที่หลายคนบอก หลัง 7 นัด เชลซีมี 11 คะแนน อยู่อันดับ 7 ของตาราง ฟอร์มไม่เลวแต่ไม่ปัง การย้ายทีมซัมเมอร์นี้ เนวินกังวลว่าดีลนี้จะกลายเป็นจุดอ่อนใหญ่ โดยเฉพาะถ้ากานาโชกับกิตเทนส์ไม่ปังเร็วๆนี้ เอาล่ะครับ สรุปง่ายๆ คือ เนวินเตือนแล้วว่าการขายมาดูเอเก้อาจจะเป็นดีลที่เชลซีต้องหันกลับมามองตัวเองในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ถ้าคุณเป็นแฟนเชลซี คุณคิดยังไงกับสโมสรที่ตัดสินใจขายมาดูเอเก้ให้อาร์เซนอล คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ
ข่าวต่อไป วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสในหมู่แฟนบอลเชลซี ทีมที่ฤดูกาลนี้ดูเหมือนจะมั่นใจในผู้รักษาประตูตัวเก่า แต่เบื้องหลังคือความกังวลที่ยังค้างคาใจใครหลายคน คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าเชลซีพลาดโอกาสเซ็นผู้รักษาประตูระดับโลกอีกครั้ง จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะเจาะลึกเรื่องดราม่าเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูของเชลซี และไอเดียสุดเซอร์ไพรส์จากนักวิจารณ์ชื่อดังที่บอกว่าจอร์แดน พิกฟอร์ดอาจเป็นคำตอบที่ใช่ ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นเรามาย้อนดูปัญหาเก่าๆของเชลซีก่อนนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาเชลซีตกเป็นข่าวลือเซ็นผู้รักษาประตูคนใหม่ไม่ขาดสาย จากดิโอโก้คอสตาไปจนถึงผู้รักษาประตูชื่อดังอีกเพียบ แต่สุดท้ายพวกเขาตัดสินใจยึดโรเบิร์ตซานเชสมือหนึ่งคนเดิมต่อไป แม้แฟนบอลจะกรี๊ดร้องโห่กันสนั่นสนาม สถิติของซานเชสฤดูกาลที่แล้วชัดเจนเลยครับ เสียประตูเยอะ เซฟพลาดบ่อย และดูขาดความมั่นใจแบบเห็นได้ชัด แฟนสิงห์บลูหลายคนถึงกับประกาศชัด ซานเชสไม่ใช่ผู้รักษาประตูระดับท็อป ต้องหาคนมาแทน มันทำให้บรรยากาศในทีมตึงเครียดสุดๆเลยล่ะ
และดราม่าที่ร้อนที่สุดในซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา ต้องยกให้ไมค์มันยองจากเอซีมิลานเลยครับ ตอนนั้นดูเหมือนเชลซีจะใกล้ปิดดีลแล้ว ทุกอย่างลงตัว แต่สุดท้าย ข้อตกลงล้ม เพราะเอซีมิลานยืนยันราคาสูงเกินไป เชลซีเลยถอยทัพ แล้วหันไปพึ่งซานเชสต่อ ซึ่งแฟนบอลก็ยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่ มันเหมือนเชลซีกำลังเล่นเกมเสี่ยงดวงกับตำแหน่งผู้รักษาประตู โดยไม่มีแผนสำรองชัดเจน จนหลายคนเริ่มถาม พวกเขาจะทนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าพูดถึงตลาดซื้อขายรอบหน้าในเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์ปีหน้า เชลซีอาจมีโอกาสพลิกเกมด้วย ผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์ระดับนานาชาติคนหนึ่ง ใช่แล้วครับ จอร์แดน พิกฟอร์ด ผู้รักษาประตูมือหนึ่งเอเวอร์ตัน และสิงโตคำราม วัย 31 ปี ที่มีสัญญากับทอฟฟี่ไปจนถึงปี 2027 แต่ลือกันว่าอาจต่อสัญญาใหม่เร็วๆนี้ เอเวอร์ตันกำลังมีปัญหาทางการเงินด้วยนะครับ อะไรก็อาจเกิดขึ้นได้ และถึงแม้จะยังไม่มีข่าวลือแน่น ๆ ระหว่างพิกฟอร์ดกับเชลซี แต่ดาเรนเบนท์อดีตดาวยิงที่ผันตัวเป็นนักวิจารณ์ฟุตบอลชื่อดัง เพิ่งออกมาพูดในสัปดาห์นี้แบบชัดๆ เลยนะครับ เบนซ์บอกว่าพิกฟอร์ดตั้งรกรากอยู่ที่เอเวอร์ตันแล้ว แต่ถ้าเชลซีโทรมาติดต่อ แล้วทำไมจะไม่ล่ะ แต่ปัญหาคือเชลซีอาจจะไม่โทรหาเลย เขายังแซวต่อว่าพิกฟอร์ดอาจทำให้แฟนเชลซีแตกแยกได้ เพราะสไตล์การเล่นของเขาที่ดุดัน บางครั้งก็ดูเสี่ยงเกินไป คิดดูสิครับ ผู้รักษาประตูที่เคยเซฟลูกยิงจุดโทษในนัดชิงยูโร แต่ก็เคยโดนวิจารณ์เรื่องความผิดพลาดง่ายๆด้วย มันจะเข้ากับเชลซีที่ต้องการความมั่นคงได้จริงเหรอ เบนมั่นใจว่าถ้าเชลซีจริงจัง พิกฟอร์ดคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ประสบการณ์เพียบ เป็นนักเตะอังกฤษแท้ๆ และยังอยู่ในวัยพีค สรุปแล้วครับ เชลซีกำลังยืนอยู่บนทางแยก จะยึดซานเชสต่อไป แล้วทนกับเสียงวิจารณ์ หรือเสี่ยงคว้าพิกฟอร์ดที่อาจเปลี่ยนเกมได้ ถ้าดูจากประวัติศาสตร์ เชลซีไม่เคยกลัวการลงทุนครั้งใหญ่ แต่ครั้งนี้พวกเขาจะกล้าเสี่ยงอีกครั้งไหม เบนคิดว่าควร แต่ผมว่ามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ
ข่าวต่อไปวันนี้เรามีข่าวลือร้อนๆจากเชลซีอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟนสิงห์บลูตัวยง คงรู้ดีว่าช่วงนี้เชลซีเหมือนเครื่องจักรกลในการล่าเด็กพรสวรรค์เลยใช่ไหมทุกวันนี้เราตื่นมาปุ๊บ ก็เจอข่าวเซ็นสัญญาดาวรุ่งระดับโลกคนใหม่ปั๊บ แล้วเมื่อวานนี้ล่ะ ไม่ต่างกันเลยครับ มีรายงานพิเศษหลุดออกมาว่าเชลซีกำลังเจรจากับตัวแทนนักเตะคนหนึ่ง เพื่อการย้ายทีมที่อาจจะเกิดขึ้นกับทีมในอนาคตอันใกล้ เอาอย่ารีบสปอย มาฟังกันต่อเลยครับว่าเจ้าหนุ่มคนนั้นเขาคือใคร และทำไมถึงน่าตื่นเต้นขนาดนี้ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงภาพรวมกันก่อนนะครับ เชลซีสมัยนี้ ภายใต้การนำของท็อดโบลี่และทีมงานบลูโคกำลังเดินหน้าทำตามปรัชญา Youth Revolution แบบเต็มสูบเลย พวกเขาเซ็นดาวรุ่งพุ่งแรงจากทั่วโลก ไม่ว่ายุโรป อเมริกาใต้หรือแอฟริกา แล้วข่าวลือใหม่ล่าสุดนี้ ก็พาเราไปไกลถึงดินแดนแห่งดาวรุ่งฟุตบอลที่กำลังรุ่งโรจน์ยิ่งที่สุดแห่งหนึ่ง นั่นคือไนจีเรีย เมื่อคืนที่ผ่านมา นักข่าวชื่อดังชาวไนจีเรีย อโยมิเด อากุนทิมิน ได้โพสต์รายงานพิเศษบนโซเชียลมีเดียว่า เชลซีกำลังเจรจากับเอเย่นของอับดุลเจลิลคามาเลดีน แม่งชื่อมันก็อ่านยากซะเหลือเกินนะ <laughs> เขาคือกองกลางทีมชาติไนจีเรีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด นักเตะดาวรุ่งวัยทีนคนนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายหลักของสิงห์บลู ด้วยสไตล์การเล่นที่สดใหม่ดุดัน และมีวิสัยทัศน์แบบกองกลางตัวรุกตัวจริง แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเซ็นตรงๆกับเชลซีเลยนะสำหรับผมแล้วนี่น่าจะเป็นดีลที่ผ่านทางสตราสบุกสโมสรลูกของเชลซีในลีกเอิงฝรั่งเศสมากกว่า อย่างที่ทุกคนรู้กันดี สตราสบุกคือฟาร์มทีมชั้นนำของบลูโคเลยล่ะ พวกเขาเซ็นดาวรุ่ง แล้วค่อยๆ พัฒนาให้พร้อมขึ้นชั้น ก่อนจะดึงกลับมาเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ ถ้าดูจาก pattern ล่าสุด เช่นกรณีของอันเดซานโตส หรือแม้แต่ดาวรุ่งคนอื่นๆ ที่เคยผ่านระบบนี้ มันคือสูตรสำเร็จที่เชลซีใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคามาเลดีนก็ดูจะเหมาะสมสุดๆ กับโมเดลนี้ เพราะอายุยังน้อย ประสบการณ์ยังไม่เยอะ แต่พรสวรรค์ล้นเหลือ ลองนึกภาพดูสิครับ กองกลางไนจีเรียตัวนี้ ถ้าพัฒนาได้ดีจะเป็นยังไง จากไฮไลท์ที่หลุดออกมา เขาเล่นได้ทั้งเกมรับและรุก มีพลังงานเยอะ เหมือนวิกตอร์โอซิมเฮนเวอร์ชั่นกองกลางเลย และไนจีเรียนี่แหละครับ ที่เป็นเหมืองทองคำของฟุตบอลแอฟริกา ดูสิโอซิมเฮนหรือแม้แต่ดาวรุ่งคนอื่นๆ ที่กำลังดังระเบิด ก็ล้วนมาจากประเทศนี้ ถ้าเชลซีคว้าคามาเลดีนได้ มันจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนที่ทำให้มิดฟิลด์ของพวกเขากลายเป็นเครื่องจักรสังหารในอนาคตแน่นอน ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมมากนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าตัว ค่าตัวเอเย่นหรือแม้แต่ไทม์ไลน์ของดีล แต่ผมมั่นใจเลยว่าถ้ามีอัปเดตใหม่ มันจะพุ่งออกมาแบบเร็วปรื๋อเลย เพราะเชลซีไม่เคยรอช้าเรื่องแบบนี้ ถ้าพวกเขาตัดสินใจจริง ๆ น่าจะประกาศเซ็นกับสตราสบูร์กก่อน แล้วค่อยๆ ผลักดันให้ขึ้นมากลายเป็นดาวดังในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ภายใน 2-3 ปีข้างหน้า แต่เอ๊ะ หรือว่ามันจะเซ็นตรงๆกับเชลซีเลยล่ะ ใครจะรู้ล่ะครับ ฟุตบอลมันเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์เสมอ เอาละครับ ข่าวลือเชลซีบุกไนจีเรียจบลงตรงนี้ แต่ผมอยากรู้จริง ๆ นะว่าคุณคิดยังไงกับดีลนี้ อับดุลเจริลคามาเลดิน จะกลายเป็นดาวรุ่งคนต่อไปที่ทำให้เชลซีหรือไม่ คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์ ถ้าเชียร์เชลซีเซ็นดาวรุ่งแบบนี้ต่อ ก็กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวอัปเดตใหม่ๆ วันละคลิป สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่